สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ค่ะ เราขอบคุณพระเจ้าที่เรามีโอกาสได้จัดสรรเวลาสำหรับการใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันนะคะ วันนี้เราจะมาใคร่ครวญพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมยอห์นบทที่สาม ข้อสิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ในหัวข้อที่บอกว่าความรักที่ให้ชีวิตใหม่ พระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์ เพราะว่าพระเจ้าทรงให้พระบุตรเข้ามาในโลก ไม่ใช่เพื่อพิพากษาโลก แต่เพื่อช่วยกู้โลกให้รอดโดยพระบุตรนั้น คนที่วางใจในพระบุตรจะไม่ถูกพิพากษา ส่วนคนที่ไม่ได้วางใจก็ถูกพิพากษาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้วางใจในพระนามพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า หลักการพิพากษามีอย่างนี้คือ ความสว่างเข้ามาในโลกแล้ว แต่มนุษย์รักความมืดมากกว่าความสว่าง เพราะกิจการของเขาเลวทราม เพราะทุกคนที่ประพฤติชั่วก็เกลียดความสว่าง และไม่มาหาความสว่าง เนื่องจากกลัวว่าการกระทำของตนจะปรากฏ แต่คนที่ประพฤติตามความจริงก็จะมาถึงความสว่าง เพื่อให้เห็นว่าการกระทำของเขานั้นทำโดยพึ่งพระเจ้า พระวจนะในวันนี้ค่ะอยู่ในหัวข้อที่บอกว่าความรักที่ให้ชีวิตใหม่ ในตอนนี้ได้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือ พระองค์ได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวมาเพื่อโลกนี้ คำว่าความรักที่ให้ชีวิตใหม่นี้เป็นความรักของพระเจ้าที่ลงมาในโลกในรูปแบบที่เราเรียกว่าพระบุตรองค์เดียวหรือองค์พระเยซูคริสต์ที่เป้าหมายของพระองค์มาในโลกนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้คนนั้นพินาศไป หรือเพื่อมาตัดสินว่าคนนั้นถูกคนนี้ผิด แต่ว่าพระองค์มาในโลกนี้ค่ะเพื่อจะนำเสนอหนทางแห่งชีวิตใหม่ หรือเราเรียกในภาษาคริสเตียนว่าหนทางแห่งชีวิตนิรันดร์ โดยที่ใครก็ตามที่เชื่อและวางใจในพระบุตรนี้ก็จะสามารถเข้าสู่ทางแห่งชีวิตใหม่หรือชีวิตนิรันดร์นี้ได้นะคะ ดังนั้นค่ะพี่น้องที่รักเราจะเห็นได้ว่าความรักของพระเจ้าเนี่ยมีอานุภาพที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับมนุษย์ในโลกนี้ ความรักของพระเจ้าสามารถสร้างจุดเปลี่ยนอะไรได้บ้างให้กับมนุษย์โลกนะคะหรือให้กับคนในโลกนี้ อันดับแรกค่ะเราจะเห็นได้ว่าพระเจ้าทรงรักโลกดังนี้คือได้ประทานพระบุตร ความรักนี้ค่ะได้นำให้ทุกคนนั้นมาถึงความรอด ความรักที่พระเจ้าส่งมาจากสวรรค์คือพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นความรักที่สร้างจุดเปลี่ยนให้กับมนุษย์คือมนุษย์ทุกคนจากทางที่เราไม่มีทางรอดเพราะว่าเราทุกคนบาปนะคะเพราะเราทุกคนต้องพินาศนะคะแต่ว่าเราเองมีทางรอดขึ้นมาใหม่มีตัวเลือกขึ้นมาใหม่เป็นความหวังใหม่ที่ทำให้โลกมนุษย์มองเห็นว่า เราไม่ได้เดินทางไปสู่ความตายแต่ว่าโลกนี้มีทางแยกเกิดขึ้นทางหนึ่งก็เป็นทางที่ทุกคนต้องเข้าสู่การพิพากษาแล้วก็รับโทษอยู่แล้วแต่พระเยซูสร้างหนทางใหม่เป็นทางแยกขึ้นมาใหม่แล้วบอกว่าถ้ามาทางพระองค์เนี่ยจะได้รับชีวิตใหม่และได้รับชีวิตนิรันดร์ ความรักของพระเจ้าค่ะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับมนุษย์โลกก็คือพระองค์ไม่ได้สงวนความรักนี้ไว้ให้กับชนชาติใดชนชาติหนึ่งเท่านั้นแต่พระองค์นั้นทำให้ความรักของพระเจ้าเป็นพรต่อโลกทั้งใบความรักของพระเจ้านั้นไม่ได้เลือกว่าประเทศนี้ดีประเทศนี้ชั่วคนนั้นดีคนนั้นชั่วแต่ความรักของพระเจ้าที่เป็นเงื่อนไขที่สร้างมาเนี้ยเป็นทางรอดใหม่เนี้ยมอบให้กับทุกคนไม่ว่าดีหรือชั่วผ่านการที่คนคนนั้นเพียงแค่เชื่อในพระองค์เท่านั้น พูดง่ายๆคุณสมบัติของการที่จะรับความรักนี้เนี่ยมันไม่ใช่คุณสมบัติว่าเรา มีดีอะไรหรือเราเป็นคนอย่างไรแต่ว่าสิ่งที่เป็นตัวทำให้เราสามารถแยกออกไปสู่ทางแยกใหม่ได้ก็คือเชื่อในพระเยซูหรือไม่ คุณสมบัตินี้ค่ะมันไม่ได้เลือกว่าคนคนนั้นจะเป็นคนดีหรือเลวแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับแค่ว่าคุณเชื่อในทางนี้หรือไม่ ความรักของพระเจ้าค่ะสร้างจุดเปลี่ยนให้กับชีวิตของมนุษย์เราจะเห็นได้ว่าตอนที่ได้อ่านเนี่ยบอกอย่างนี้ว่า หลักการพิพากษาเป็นอย่างนี้คือความสว่างได้เข้ามาในโลกนะคะแต่มนุษย์ก็รักความมืดมากกว่ารักความสว่างนะคะพระเจ้าเนี่ยลงมาในโลกในฐานะของความสว่างความรักนี้สร้างจุดเปลี่ยนให้มนุษย์ก็คือเป็นความสว่างให้กับโลกทำให้คนในโลกสามารถมองเห็นได้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรชั่วอะไรเลวทรามนะคะทำให้มองเห็นในจุดนี้ได้เมื่อก่อนมนุษย์ต่างคนก็ทำเลวเหมือนกันทุกคนต่างคนก็อยู่ในความบาปด้วยกันทุกคนไม่มีใครสามารถบอกได้ว่าคนนี้ดีหรือคนนั้นแย่เพราะทุกคนอยู่ในมาตรฐานเดียวกันแต่เมื่อความสว่างของพระเยซูคริสต์มาจะทำให้เราเองมองเห็นว่าอะไรที่ถูกต้องและอะไรที่ผิดเพี้ยนไป ในวันนี้ค่ะพี่น้องอยากให้เราเองมีโอกาสได้ตั้งคำถามกับตัวเองนะคะว่าพระเจ้าทรงรักเราแบบนี้และมีความรักที่สร้างจุดเปลี่ยนให้กับเราได้เป็นความรักที่นำเราไปสู่ความรอดเป็นความรักที่พร้อมมอบให้กับทุกคนเป็นความรักที่มอบแสงสว่างทำให้เรารู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดีพระองค์ทรงมีความรักให้เราแบบนี้แล้วเราจะตอบสนองความรักนี้อย่างไรเราจะตอบสนองความรักของพระบุตรนี้อย่างไรเราจะเลือกทางนี้ไหมหรือว่าเราจะไม่เลือกทางนี้เรายังคงอยู่ในความมืดหรือเราจะเลือกความสว่างที่พระองค์ได้ทรงประทานให้ผ่านความรักของพระองค์เวลานี้อยากให้เรามีโอกาสได้สงบใจอธิษฐานด้วยกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าพระเยซูคริสต์เป็นความรักที่ชัดเจนของพระบิดาที่ลงมาในโลก พระองค์ทรงรักเราทั้งหลายดังนี้คือส่งพระบุตรองค์เดียวมาช่วยเหลือเราให้เราได้มีความหวังใหม่ ให้เราได้เห็นทางใหม่ที่จะไปสู่ความรอด ให้เราได้เห็นหนทางแห่งความหวังจาก วันเวลาที่เราเองไม่มีหวังที่จะหลุดพ้นจากความผิดบาปได้แต่พระองค์ทรงประทานช่องทางนั้นให้กับเรา และมากไปกว่านั้นพระองค์ลงมาในโลกในฐานะความสว่างพระองค์เปิดเผยความจริงให้เราได้รับรู้จากคนที่เป็นคนตาบอดมองไม่เห็นความจริงไม่รู้ว่าอะไรดีผิดชอบชั่วดีเป็นยังไงแต่พระองค์ทรงมากระทำให้เราเห็นว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าเพื่อเราจะสามารถเลือกในสิ่งที่ถูกต้องตามสายพระเนตรของพระเจ้าได้ข้าพระองค์อธิษฐานที่วันนี้ให้เราทั้งหลายนั้นมีความรักของพระองค์นำทางให้เราทั้งหลายตอบสนองต่อความรักของพระองค์ด้วยการเชื่อและวางใจและให้พระองค์เป็นความสว่างในชีวิตของเราเพื่อจะนำเราไปสู่ในทิศทางที่ถูกต้องข้าพระองค์อธิษฐานฝากมอบชีวิตของพวกเราทั้งหลายทุกคนไว้กับพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องที่รักความรักของพระเจ้าค่ะคือความรักที่ให้ชีวิตเพื่อทุกคนที่เชื่อจะสามารถมีชีวิตใหม่ได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับช่อง KKPL Live และสนับสนุนพันธกิจของเรา ผ่านช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอ